สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AJTong Karma Tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม การทำนายนี้นะครับสามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านใดที่ทราบดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะครับ สถิตอยู่ในดวงของตัวเองนะครับ ก็สามารถฟังได้เช่นเดียวกัน สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับผม เพื่อความแม่นยำที่มากที่สุดนะครับ ฟังทั้งสองอันเลยก็ได้นะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ การทำนายนี้จะพูดทั้งการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพของท่าน และมีเกร็ดการทำบุญให้กับท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยท่านที่ผ่านมานะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เรามาฟังคลิปประจำเดือนนี้กันเลยดีกว่าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนา ว้าว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า แบบแรก ว้าว The Chariot Ten of Cups The Lover Nine of Swords Three of Cups Nine of Cups Nine เอ่อ Eight of Swords นะครับ และสุดท้ายนะฮะ The Empress ว้าว เดือนนี้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลย แม้ว่าจะมีเรื่องเครียดอยู่บ้างอะนะ แต่ว่าผมมองว่าคุณน่าจะพยายามหา positive energy นะครับ ให้กับตัวคุณเองได้อยู่แล้วแหละ ในเดือนนี้คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีกรกฎกับชาวลัคนาราศีเมถุนค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ก็ สองคนนี้น่าจะดึง energy อะไรมา ให้กับตัวคุณค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะครับ ในส่วนของชาวลัคนาราศี มังกรเนี่ยช่วงนี้นะอาจจะเดือนสิงหาคมคุณอาจจะต้องมีการเดินทางหรือว่า ไปพบปะลูกค้านะครับ ถ้าท่านใดที่ มีการดีลงานกับลูกค้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้จะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดี แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของเรื่องเนื้องานของคุณนะครับ ท่านใดที่ทำธุรกิจในส่วนของเรื่องการทำธุรกิจกับพวกที่บ้านนะครับ หรือว่าทำธุรกิจกับพวกงานบริการเนี่ยช่วงนี้งานคุณจะไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ มีโอกาสมีลูกค้า walk in เข้ามาหากับตัวคุณนะครับ แล้วก็บางทีบางท่านนะฮะอาจจะมีการ planning ทำเสริมเพิ่มเติมอะไรบางอย่างด้วยนะครับกำลังเหมือนเขาเรียกว่ามีทางเลือกอะไรบางอย่างแหละนะครับกำลังจะตัดสินใจแต่ว่ามันมีความรู้สึก ลังเลอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆว่าเออจะทำอะไรดีนะทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายอะไรในช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าตัวของคุณนะคุณจะสามารถหาลู่ทางแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าน้อยๆรู้สึกเครียดๆแค่นั้นเองแต่หลังจากนั้นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับใครที่ทำงานเป็น ลูกจ้างเป็นลูกน้องทั่วไปนะครับในส่วนของเรื่องงานเนี่ยในช่วงนี้นะต้องพยายามอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลนะครับอาจจะโดนลูกค้าต่อว่าหรือการที่ทำงานและโดนเจ้านายต่อว่ามาบ้างในบางครั้งเนี่ยนะครับก็เออ แก้ไขในส่วนของปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ปรับนะครับปรับเปลี่ยนแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปคุณจะสามารถทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้จะนอนดึกหน่อยนะฮะอาจจะเอางานมาทำมาแก้ไขงานหรือว่ามาสะสางงานในช่วงดึกอยู่พอสมควรนะครับเอ่อชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยในช่วงนี้นะ เอ่อใครที่ตกงานอยู่กำลังหางานนะครับ คุณต้องลองหางานที่ไกลๆบ้านหน่อยนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้งานที่สมใจ อย่างที่คุณอยากจะหวังไว้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีเงินก็ดีงานก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับลองดูละกันนะฮะ เอ่อใครที่เป็นเจ้าของกิจการในช่วงนี้เนี่ยเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยในส่วนของเหนื่อยแล้วได้เงินน่ะนะครับแต่ว่าเอ่อ พยายามเคี่ยวเข็นกับลูกน้องนิดนึงเคี่ยวลูกน้องช่วงเนี้ยถามว่าดีไหมดีแต่ทำงานแบบชิลๆเรื่อยๆเฉยๆอาจจะต้องไปบี้กับลูกน้องอยู่บ้างในบางครั้งนะครับเพื่อทำให้เนื้องานมันออกมาในทิศทางที่มันโอเคขึ้นหรือว่าเป็นไปอย่างใจที่คุณอยากจะให้มันเป็นนะครับผมเอ่อต่อมานะครับเป็นในส่วนของเรื่องการเงินกันมางดีกว่าการเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะใช้จ่ายเป็นในส่วนของเรื่องรถนะครับเรื่องการเดินทางค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรอย่างที่สองนะครับบางท่าน <coughs> บางทีเนี่ยอาจจะมี plan ที่อาจจะออกรถใหม่นะครับเพื่ออาจจะให้ครอบครัวซื้อรถให้ครอบครัวอะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับกำลังตัดสินใจอยู่แหละนะครับเลือกได้หมดเลยนะครับเป็นในทิศทางที่มันดีๆอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับท่านใดที่มีกำลังทรัพย์นะครับลองดูนะแล้วก็อาจจะมีซื้อของกระจุกกระจิกให้ฟงให้แฟนอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงอืม ต่อมานะครับไปในส่วนของเรื่องสุขภาพกันมาดีกว่าสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกก้นกบนะครับปวดก้นกบปวดหลังช่วงล่างนะฮะในเชิงนี้แล้วก็ระมัดระวังในส่วนของเรื่องโรคทางเดินหายใจหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้โรคทางเดินอากาศนะครับโรคเกี่ยวกับทางปอดนะครับดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับจะไปไหนก็สวมแมสสวมหน้ากากอะไรให้มันมิดชิดเรียบร้อยนิดหนึ่งท่านใดที่ แต่งงานกันมานานแล้วนะครับมีแพลนที่อยากจะมีบุตรมีลูกช่วงนี้มีเกณฑ์นะครับน่าจะมีข่าวดีนะครับก็หมั่นทำการบ้านนิดนึงดูแลร่างกายตัวเองให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็ ประกอบกิจกรรมของคุณละกันนะครับมีเกณฑ์ที่จะน่าจะได้ข่าวดีอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะครับ ช่วงนี้จะนอนดึกหน่อยนะนอนหลับไปแล้วเหมือนคิดคิดเครียดวิตกกังวลต้องต้องพยายามสลัดตรงนี้ให้ออกนะครับอย่าไปคิดอย่าไปเครียดมากจนเกินไปนะครับยิ่งคิดยิ่งเครียดยิ่งแย่นะก่อนนอนอาจจะหากิจกรรมทำนะครับเอ่อ เอ่ออ่านหนังสือนะครับก่อนนอนก็ได้นะครับจะยิ่งดีมากๆนะครับอันนี้แนะนำเลยนะ เรามาดูในส่วนของเรื่องความรักกันมางดีกว่าความรักสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดมังกร เป็นอย่างไรบ้าง อืม ชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้นะ ผมมองว่าคุณยังอยู่ในเกณฑ์ที่นิ่งๆอยู่ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์ที่เวลาคุณคุยกับใคร คุณจะเลือกคนคุยแล้วมันเชิงเพื่อนอ่ะ คุณคุยได้ คือถ้าคนคุณจะหาใครที่คุยด้วยสักคน คุณจะเลือกแบบเชิงมาเป็นแนวเพื่อนๆ คือคุยได้แบบปรึกษาได้ทุกอย่างอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องอีโก้ เรื่องคำพูดให้ดีๆนะ บางทีการแบบพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าแบบพอไปเจอกับใครที่แบบเขาไม่ชอบอะในส่วนของเรื่องคำพูดของคุณเนี่ย เขาอาจจะเฟดตัวเองไปเลยนะครับ ณ ตอนนี้ผมมองว่าตัวคุณเองก็ยังแบบอยู่กับตัวเองซะส่วนใหญ่ ยังรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ลงมือหรือว่าได้คุยอะไรกับใครสักทีเดียวในช่วงนี้นะครับ ลองดูนะ ลองดู ต่อมาสถานการณ์ของคนที่ complicated เป็นยังไงบ้างเอ่ย คนที่ complicated ในช่วงนี้เนี่ย อู้ มีเกณฑ์การได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะครับ เพราะว่าความรักของคู่ของคุณนะฮะ ก็แลดูแล้วเหมือนก็อยู่ในเกณฑ์ที่สุกงอมอยู่พอสมควร ก่อนหน้าอาจจะมีปัญหางงแงงกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ผัดกันเป็นพ่อแงแม่งอน ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่หลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเชิงนี้แล้วแหละนะครับ ก็คือค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันนะครับ มีเกณฑ์การได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในเชิงที่มันดีขึ้นนะครับ ต่อมาคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับ บางคู่นะครับมี plan ที่อาจจะเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนร่วมกันนะครับ หรืออาจจะได้มีการทำ activity อะไรบางอย่างร่วมกันนะครับ สำหรับคู่คุณเนี่ยผมมองว่าช่วงนี้พยายามสื่อสารกันเยอะๆหน่อยนะครับ ด้วยทางปากนะครับ อย่าเป็นการเท็กซ์มากจนเกินไปนะครับ แล้วก็คุยกันบ่อยๆนิดนึง สื่อสารว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยากได้อะไร คุณอยากจะได้อะไรนะครับ มันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ในส่วนของเรื่องการคีปความสัมพันธ์ของคู่ของคุณ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบุตรของคุณก็ได้สำหรับคู่ไหนที่มีลูกแล้วนะครับ อืม ต่อมาคนที่เลิกลากับคนรักไปแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชัดเจนว่าคุณน่าจะเริ่ม move on ได้แล้วแหละ คุณเดินออกมาจากตรงจุดจุดนั้นแล้ว คุณเลือกที่จะไม่หันกลับไปมองแล้วแหละ คุณเริ่มกลับมารักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณเลิกลากับเขาไปแล้ว คุณกลับมามีชีวิตที่มันดีขึ้น คุณยังอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณยังยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงมากมายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลตัวเองให้มันดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม ก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในส่วนของเรื่อง relationship ของคุณ เอ่อ เดี๋ยวก็จะมีคนใหม่เข้ามานะครับ ต่อจากนี้ หรือว่าตัวคุณเองอ่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยเริ่มละกัน ว่าอยากจะแบบ เออ เริ่มมีแฟนเมื่อไหร่ดีเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าจะ ไม่น่าเกินปีนะ ผมมองว่าน่าเดี๋ยวก็จะได้มาละ นี่ very soon <laughs> ชัดเจน very soon เลยนะครับ ความรักของคุณเนี่ยก็น่าจะเดี๋ยวได้เริ่มมีคนคุย ได้มีคนเข้ามาแล้วแหละนะครับ แล้วก็คนคนนั้นอาจจะเป็น คนที่ทำให้ความรักหวานชื่น ลื่นลมเลยนะครับ ต่อจากนี้นะฮะ อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าพยายามสื่อสารพูดคุยกันโดยอย่าใช้การ ส่งข้อความมากจนเกินไป คืออยากจะสื่อสารทางด้านเรื่องความรักเรื่องการพูดคุยกัน คุณควรที่จะพูดคุยให้มากขึ้นนะครับ จะยิ่งดีมากๆในส่วนของเรื่องความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ในช่วงนี้เสน่ห์ของคุณไพ่ขึ้นมาเลยนะ ว่าช่วงนี้มีเสน่ห์ทางด้านเรื่องคำพูด เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรจะพูดจะจาอะไร อย่าแช่งชักหักกระดูกใครนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในส่วนของเรื่องอารมณ์ ความเครียดของคุณไว้แค่นั้นเองนะครับ ท่านใดที่ขับรถยามค่ำคืนเนี่ยช่วงนี้จะไปไหนต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ แค่นั้นเองนะ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของเอ่อ เรื่องเลขนำโชคกันมาดีกว่า เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนา ราศีมังกร มีเลขอะไรบ้างเอ่ย ชาวลัคนาราศีมังกร เลขที่ออกนะครับ อ่ะ มีเลขสองครับ มีเลขสาม มีเลขสี่ สอง สาม สี่ นะครับ ลองดู ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ เผื่อจะมีโชคมีลาภให้กับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะ ประมาณนี้นะครับ แนะนำในส่วนของเรื่องเกร็ดการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหน่อย ในช่วงนี้อย่างแรกเลยทำบุญกับคนใกล้ตัว ทำบุญกับคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคุณ คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ยังอยู่นะครับ อาจจะหาโอกาสพาไปทานข้าวนะครับ ไปพบเจอไปพบปะสังสรรค์นะครับ จะยิ่งดีมากๆนะครับ หรืออาจจะไปพักผ่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดกันร่วมกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นบุพการีของคุณก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวนะครับ เอาตามที่สะดวกนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อการทำบุญถ้าท่านใดที่เดินทางไปต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนเนี่ยหาโอกาสไปทำบุญในจังหวัดที่คุณไปเยือนได้จะยิ่งดีแล้วก็ช่วงนี้จะเข้าพรรษาละหาโอกาสนะครับถวาย เทียนเป็นคู่นะครับหลอดไฟเป็นคู่ได้จะยิ่งดีนะครับแล้วก็ท่านใดที่มีรถนะครับหาโอกาสเอ่อไหว้แม่ย่านาง รถบ้างนะครับจะยิ่งดีมากๆเลยอันนี้แนะนำนะครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ